สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology วันนี้มาดูเลขนำโชคของคุณ โดยจะวิเคราะห์รูปดวงชะตาในวันและเวลาที่หวยออกว่าเลขนำโชคของคุณจะเกี่ยวกับบุคคลหรือสถานการณ์ใด เพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวเลข ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์สำหรับเลขนำโชคของคุณ ในงวดนี้จะมาจากเลขบ้าน เลขรถ เลขสำนักงานที่อยู่ไกลจากพื้นที่คุณนะคะ เช่นอาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าเห็นในโลกออนไลน์ ซึ่งเลขทรัพย์สินของคนที่จะนำโชคมาให้กับคุณเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้มากๆนะคะ เช่นเลขบ้านคุณหมอ เลขรถอาจารย์ เลขกุฏิพระสงฆ์เป็นต้น แล้วบุคคลนี้นะคะก็จะต้องเป็นคนที่คุณหรือว่าคนใกล้ชิดกับคุณเนี่ยสนิทมากๆนะคะ เช่นเป็นคนสนิทของแฟนนะคะ เป็นคนสนิทของเราหรือว่าเราติดตามคนคนนี้อยู่ในช่วงนี้ แล้วก็เป็นพวกเดียวกันมาก่อนนะคะ เช่นอาจจะเคยเรียนโรงเรียนด้วยกัน เคยทำงานที่เดียวกัน เคยมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่าง เช่น ลูกอาจจะเคยเรียนที่เดียวกัน หรือคุณอาจจะเคยไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน เคยไปรักษาหมอ โรงพยาบาลนี้ด้วยกันเป็นต้น ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เหมือนว่าเขาจะเข้ามาสัมพันธ์กับตัวคุณ มีการชวนหรือมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรบางอย่างด้วยกัน เช่นชวนไปหาอาจารย์ที่เจ็บป่วยสมัยเรียน ชวนร่วมบุญกับพระเกจิที่นับถือที่ตอนนี้กำลังอาพาธอยู่ โดยให้คุณซื้อเลขบ้านเลขรถของผู้ที่มีความรู้มากคนนี้จะเป็นเลขนำโชคของคุณ และในวันที่ สิบหก กันยายน ดาวจันทร์เลขสอง เพิ่งจะโคจรย้ายมากุมดาวเสาร์เลขเจ็ด ในเวลาตีสามสิบห้านาที ถือว่าเลขเจ็ดเด่นในวันนี้นะคะ เพราะว่าได้รับแสงดาวจันทร์ค่ะ และเลขเจ็ดนี้มีกำลัง เพราะได้ดาวอาทิตย์และพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุคู่สมพลส่องแสงเล็งกันถึงดาวเสาร์ด้วย ส่วนดาวอาทิตย์เลขหนึ่งก็กำลังจะย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที คู่ธาตุไฟ เจ็ดหนึ่ง ก็น่าสนใจค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงเฮงรวยรวย ปังปัง ในงวดนี้
ส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ